เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดินผ่านอืมเต็มเลย
อะไรนะ
เอาออกเลย
ง่วงทุกวันเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่เช้า
นอนดึก ถ้านอนเร็วมันง่วง
พรุ่งนี้มีเวลาพักจ้ะ
เรียนเปล่า
อ่ะไปโรงเรียนเหรอไม่ไปเรียนเหรอนอนดึกไม่มีเรียนเหรอพรุ่งนี้
เรียนสิพรุ่งนี้วันศุกร์ก็ต้องเรียนหนังสือ
เรียนเปล่า
ไปอันยกคลาสป่ะล่ะ
โอ้ my god ลืมได้ไงเนี่ย
อ๋อกันบ้านกันบ้าน
My gosh
มีไหมอะ
โอ้ยอ่ะ
report homework มีไหมอะ
โอ้
ยกเลิกเตะบอล
ยกเลิกเตะบอลกลับบ้านด่วนเลย
ไม่ได้
ก็ตอนเย็นไงเรียนเสร็จ
ต้องทำด้วยกันพร้อมกัน
Oh my gosh
พรุ่งนี้ไม่น่านัดเตะบอลเลย
เบียส
งานเยอะเหรอ การบ้านเหรอ
ตาแดง
ไม่มี
เออทำไมหน้าแดง
ตาแดงง่วงนอนแล้ว
ไม่หรอก
นอนน้อย
<laughs> กลับบ้านแล้วงอนพี่ดาแล้ว
กลับบ้าน ง่วงนอนแล้ว
ไม่ อะไรเสีย self แค่นี้เสีย self
เดี๋ยวว่าแต่ใบง่วงเลยพวกเราก็ง่วง
เอา